สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Rattanabhorn RUEANGSA-NGA รหัสนิสิต 6321604992 เลขที่ 37 วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายการยกสิ่งของไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ ขั้นตอนการยกวัสดุให้ปลอดภัยนะคะ 1. เลือกใช้เครื่องมือทุ่นแรงและเครื่องจักรก่อนยกวัสดุเสมอ 2. ยกวัสดุขึ้นมาแล้วรู้สึกหนักและไม่ถนัดให้เรียกผู้อื่นมาช่วย 3. พยายามยกหรือถือแบกวัสดุไว้ใกล้ตัวมากที่สุด 4. ขณะยกวัสดุแล้ว หลังต้องตรง ใช้กล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อขามากกว่ากล้ามเนื้อหลัง 5. วัสดุที่ยกขึ้นมาต้องไม่บดบังทิศทางในการเดิน 6. วัสดุที่มีขนาดยาวควรถือ 2 คนเสมอ แม้ว่าวัสดุนั้นจะมีน้ำหนักเบาก็ตาม 7. ควรสวมใส่อุปกรณ์เพื่อป้องกันอันตรายจากการยกวัสดุให้เหมาะสมกับส่วนบุคคลนั้นๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ